อยู่กับหนังน่าปั่นครับกับช่องปั่นว่างั้น วันนี้เรามาคุยหนังหลังดูเรื่องรักแรกโคตรลืมยาก หนังรักอีกเรื่องหนึ่งของปีพุทธศักราช 2566 นี้ ที่หลังจากที่ผมออกจากโรงเนี่ยผมรู้สึก คำหนึ่งออกมาจากปากนั่นคือผมรักหนังเรื่องนี้มากๆหนังเรื่องนี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของต๋องนักเรียนมัธยมปลายที่เกรียนเกเร ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้มีเป้าหมายอะไร อยู่กับแก๊งเพื่อน ที่แสบพอๆกัน ทั้งแก๊งนี้ชื่นชอบ ผู้หญิงคนเดียวกันนั่นก็คือหลินเพื่อนร่วมห้องที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วกับแก๊งของต๋อง จุดเริ่มต้นของรักแรกเกิดจากความรู้สึกจุดหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นในใจของหลิน จากความรู้สึกเล็กๆในใจของหลิน ทำให้หลินต้องการเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของต๋องและความรักของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นจากจุดนี้ถ้ามองดูในเรื่องของบทแล้วผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นบทที่สูตรสำเร็จมากๆถ้าลองจะให้นึกถึงตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งคือการเอาเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก มารวม กับเรื่องแฟนฉันแล้วออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ แต่ความพิเศษของบทมันอยู่ที่รายละเอียดที่ใส่ลงไปในแต่ละองค์ของภาพยนตร์ในแต่ละองค์ของบท ในช่วงแรกหรือองค์แรกของบทที่พยายามปูเรื่องราวให้เราได้รู้จักตัวละครมากขึ้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเอื่อยเหนื่อยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวได้ธรรมดามากๆแต่ผมก็ชอบวิธีการเล่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้มันเป็นการเล่าเรื่องราวคล้ายๆกับมีคนมานั่งอ่านไดอารี่ให้เราฟังแต่เป็นไดอารี่ที่บอกเล่าเรื่องราว แล้วนำพาเราเข้าไปสู่เรื่องราวซึมซับบรรยากาศซึมซับ ความรู้สึกได้ดีมากๆองค์แรกเนี่ยมันเป็นเหมือนการปูความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆรวมถึงปู background ตัวละครต่างๆให้เราได้รู้จักกับตัวละครในช่วงแรกของภาพยนตร์เนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกว่า มันไปถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าเล่าเยอะไปไหม มันปนเปมีรายละเอียด detail ที่ เราจับใจความไม่ได้เยอะไปหมด แต่พอมาถึงช่วงกลางของเรื่อง เรากลับเห็นความสำคัญของการปูบทภาพยนตร์เรื่องนี้ ถึงมันไม่ได้ปูได้ดีมันมีบาดแผลเยอะมากๆ แต่เราก็เห็นความสำคัญว่าทำไมถึงต้องเล่าแบบนี้ มันเป็นความสำคัญมากๆที่จะนำพา คนดูเข้ามาถึง ตัวละครแล้วก็เหตุผลของสถานการณ์ในบทภาพยนตร์นี้ ก็เลยรู้สึกว่า ถึงมันจะมีบาดแผลแต่มันเป็นการปูมาที่ ทำให้เราอินไปกับตัวละครได้เยอะมากๆความพีคของบทนี้มันกลับมาอยู่ช่วงท้ายของภาพยนตร์ไคลแม็กซ์ทุกอย่าง หรือเนื้อเรื่องทุกอย่างที่ปูมา มัน ถูกขยี้แล้ว message ของหนังอะ มันเอื้อมมือมาแล้วมัน touch ใจเราในช่วงองก์สุดท้ายมันทำให้ เราลืม บาดแผลแล้วเราเห็นเป็นความสำคัญของ บท ภาพยนตร์ในช่วงแรกที่ปูมาในส่วนของการแสดงเรื่องนี้ MPV ของเรื่องเนี่ยก็ต้องยกให้กับณนนท์เลยเป็นการแสดงที่ เข้าถึงเข้าใจตัวละครมากๆความเกรียนที่แสดงออกมามันชัดมากๆซีนที่ต้องดราม่า แล้วต้องกดความรู้สึกกับคำพูดอ่ะ มันทำออกมาได้ทรมานใจคนดูมากๆแม้กระทั่งซีนจบที่มีความรู้สึกว่ามัน ทั้งซาบซึ้งทั้งเสียใจแล้วน้ำตาไหลออกมาก็สื่อสารออกมาได้ดีมากๆ MPV เรื่องนี้เลยแบบยกให้ณนนท์เลย ในส่วนของตัวฟิล์มรัชานันท์ นางเอกของเราเนี่ยในด้านของการแสดงรู้สึกว่าน้องทำได้ดีเป็นธรรมชาติแต่เราไปติดตรง dialogue ของคำพูดมันดูฝืนๆไม่เข้าปากกับนักแสดงในด้านของการ แสดงอารมณ์การสื่อสารหรือ message ที่ส่งมาให้คนดู ตัวฟิล์มก็ทำได้ดีสิ่งที่ชอบในการแสดงที่สุดคือเคมีของนักแสดงโดยรวมเข้ากันแล้วก็ทุกคนผ่านการเวิร์กช็อปร่วมกันมาจนแบบสื่อสารกันได้ดีที่เราติดก็ยังเป็นเรื่องของ dialogue อยู่ดีที่ dialogue คำพูดต่างๆบางทีมันดู เป็นการเขียน มากกว่าคำพูดแต่ที่มันทำให้เรา เหมือนลืมเรื่องของ dialogue ไปมันคือองค์ประกอบต่างๆชอบองค์ประกอบมากหลายๆอย่างเช่น feel ของยุค 2000 อะ ที่เราไม่ต้องพูดถึงเรื่อง Y2K สถานการณ์บ้านเมืองหรืออะไรต่างๆแต่มันเป็น feel ของคนวัย ยุค 2000 อะ ยุคนั้นที่แบบปากกาเลเซอร์ ยุคกระดานที่มันเป็นกระดานดำจริงๆยุคครูที่ถือไม้เรียวจริงๆห้องพระพุทธศาสนาที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆโรงเรียนบรรยากาศแบบนั้นจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าองค์ประกอบตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉาก prop ต่างๆแม้กระทั่งชุดนักเรียน ในยุคก่อนนู้นที่มันต้องมีตาโรงเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เก็บรายละเอียด detail ของ prop ของ costume ต่างๆได้ดีมากๆและที่ต้องชมคือการ makeup นักแสดง หนังหลายๆเรื่องที่ถึงจะย้อนไปในยุคนั้นอะการ makeup หน้าก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นคนวัยยุคนี้อยู่อะ แต่เรื่องนี้มันทำให้รู้สึกว่า นี่คือผู้หญิงยุคนั้น makeup ออกมาได้เป็น feel ของยุคนั้นจริงๆอันนี้ชอบมากๆและอีกอันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่ามัน touch อยู่ในใจคือการนำเพลงเข้ามาใส่ใน ภาพยนตร์ไม่ได้ดูแบบ เลื่อนลอยหรือเอามาประกอบเฉยๆมันดูมีที่มาที่ไปแล้วมัน สื่ออารมณ์ในแต่ละซีนที่ใช้เพลงนั้นๆด้วยโดยสรุปของหนังเรื่องนี้เนี่ยมองในคนดูทั่วไปก่อน ถ้าเราดู โดยไปเสพความรู้สึกเสพอารมณ์เสพงานภาพยนตร์หรือไปดูภาพยนตร์จริงๆไม่ได้ไปเสพพวกแบบ production รายละเอียด detail เข้าไปดูภาพยนตร์ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ มัน touch ใจ มากๆยิ่งคนที่อยู่ใน วัยประมาณแบบ28 29 30 31 32 33เนี้ยมันจะ touch กับ moment ของเรื่องนี้มากๆมันจะทำให้เราย้อนกลับไปนึกถึงรักแรก ของแต่ละคนได้ดีมากๆโดยเฉพาะการขมวดปมสุดท้าย แล้วสื่อสาร message ออกมาให้กับคนดู ทำได้ดีมากๆเป็นหนังรักอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้ที่ อยากให้ทุกคนไปดูในความรู้สึกส่วนตัว มันเป็นหนังรักอีกเรื่องหนึ่ง ที่ ผู้กำกับ ส่งสารเข้ามาแล้วมันทัชใจเรามากๆ จนถึงวินาทีที่นั่งอยู่ตรงนี้เรายัง รู้สึก ถึง แมสเสจที่ผู้กำกับพยายามจะสื่อสารกับภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมถึงมวล ของการแสดง หรือ บทต่างๆมันยังมวลอยู่ในใจเรา ถึงจะเป็นคนเรียนภาพยนตร์มาแต่สิ่งที่เวลาเข้าไปดูภาพยนตร์ ภาพยนตร์ที่ชอบที่สุดกลับไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ production ดีที่สุด บทดีที่สุด การแสดงดีที่สุดแต่มันกลับเป็น ภาพยนตร์ที่ ผู้กำกับ สื่อสาร message ออกมา แล้วเอื้อมมือมา แตะใจเราที่เป็นคนดูได้มากที่สุด แล้วเรื่องนี้ มันทำให้เราเกิดคำว่าเรารักหนังเรื่องนี้มากๆ มันอาจจะด้วยมวลรวม หรือการสื่อสารมันทำให้เราย้อน กลับไปคิดถึงตัวเองบางอย่างในวัยนั้นๆด้วย ในวินาทีที่แต่ละคนเดินออกมาจาก โรงภาพยนตร์ กับหนังเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าความรู้สึกของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ในมุมของคนดูทั่วไป ที่แนะนำอยากให้ไปดู เพราะว่าทุกคนจะได้ย้อนกลับไปนึกถึงในวัยนั้น แต่สำหรับผมที่ผมพูดมาตลอดว่าผมรัก หนังเรื่องนี้ เพราะว่าผู้กำกับสื่อสารออกมาแล้วมันเข้ามาทัช ที่ใจผม มันทำให้ผม ย้อนกลับ ไปคิดถึงวันนั้น จึงส่งผลมาถึงวันนี้ที่รู้สึกกับหนังเรื่องนี้มากๆ แล้วทุกคน ที่ดูแล้วออกมา รู้สึกยังไงบ้าง พูดคุยกันผ่านคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วมาพูดคุยกันเรื่องหน้า ผ่านการกด Subscribe ไว้ เจอกันใหม่เรื่องหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ See you again your next clip. Bye.